สวัสดีครับผมกอล์ฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์พระราม2นะครับก็คลิปนี้นะครับมานำเสนอล้อแฟชั่น Cosmis นะครับเป็นคลิปที่2นะครับของเย็นวันนี้กันนะครับตัวนี้นะครับเป็นล้อขอบ18กว้าง8นิ้วครึ่งนะครับล้อเบิกใหม่ก็ถ้าผมจำไม่ผิดประมาณวงละ 6,000 บาท นะครับ4วงก็ 20,000 กว่าบาทยังไม่รวมยางนะครับตัวนี้ นะครับเป็นล้อขนาด6รูน็อตนะครับถ้าผมจำไม่ผิดมันจะเป็นรุ่น CS-06 หรืออะไรสักอย่างนี่แหละนะครับเป็นตัว Cosmis นะครับล้อตัวนี้เป็นล้อสีดำสีเดิมนะครับเอาไปใส่ได้กับรถ 6 รูมาตรฐานทั่วไปได้ทุกคันเลย Fortuner Vigo D-Max ได้หมดนะครับเดี๋ยวเรามาดูหลังล้อกัน นะครับมาดูหลังล้อนะตัวนี้นะครับเป็นล้อขอบ18นะครับกว้าง8นิ้วครึ่งนะครับออฟเซ็ตอยู่ที่25นะครับออฟเซ็ต25นะครับสวยงามชัดเจนนะครับล้อตัวนี้ นะครับลูกค้าท่านใดสนใจนะครับทักมาได้ นะครับสินค้ามีพร้อมเปลี่ยนนะต่างจังหวัดเราจัดส่งให้ นะครับหน้าร้านเราเป็นเต็นท์สีขาวแดงนะ ครับชื่อว่าร้านต้นยางยนต์ ครับตั้งอยู่พระราม2บางขุนเทียนนะครับอยู่เลยซอยเทียนทะเล21หรือ21มา200เมตรติดถนนใหญ่นะครับไม่ต้องเข้าซอยนะถ้าคุณลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อมาได้ นะครับจากคลิปนี้นะครับผมก๊อฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์ขอฝากไว้นะครับเดี๋ยวคลิปหน้า โอกาสหน้าเรากลับมาพบกันใหม่นะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ